ออมสินให้บริการตรวจเครดิตบูโรผ่านแอป MYMO ได้แล้ว รับผลภายใน 24 ชั่วโมง สวัสดีค่ะ คลิปนี้ทางช่องมีข่าวสารดีๆ มาแจ้งให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบกันอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้เป็นข่าวสารด้านการเงินการธนาคาร ที่หลายๆท่านนะคะกำลังให้ความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกู้ซื้อบ้าน กู้ซื้อรถ หรือการผ่อนสินค้าต่างๆ เวลาเราจะไปดำเนินการกู้ขอซื้อกับธนาคารหรือสถาบันการเงินต่างๆนะคะ ธนาคารจะต้องทำการเช็คเงื่อนไขต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารที่เราขอกู้ และที่สำคัญที่สุดนะคะ นอกจากเอกสารประกอบการพิจารณาต่างๆแล้ว ในสิ่งที่ต้องตรวจสอบและพิจารณาที่สำคัญคือในส่วนของเครดิตบูโรค่ะ ที่เราต้องไปทำเรื่องนะคะ ยื่นขอตรวจสอบกับทางธนาคาร และต้องใช้เวลาในการตรวจสอบ เพื่อให้ทราบผลว่าเราติดปัญหาทางการเงินอยู่หรือไม่ค่ะ ธนาคารออมสินได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในส่วนนี้นะคะ ที่ประชาชนต้องเดินทางไปยังธนาคาร เพื่อกรอกข้อมูลต่อเจ้าหน้าที่เพื่อขอตรวจสอบเครดิตบูโรค่ะ และต้องใช้เวลาในการตรวจสอบ 3-7 วันทำการค่ะ และเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินแห่งประเทศไทย ได้แจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับลูกค้าของธนาคารได้ทราบค่ะ ตามที่ธนาคารออมสินได้ร่วมมือกับบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัด หรือ NCB เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า สามารถตรวจเช็คข้อมูลเครดิต การใช้บริการสินเชื่อกับสถาบันการเงิน และตรวจเช็คคะแนนเครดิต ผ่านทางช่องทางออนไลน์ บนแอป MYMO ของธนาคารออมสินได้แล้วค่ะ ทั้งสะดวกรวดเร็วไม่ต้องเดินทาง และยังลดความเสี่ยงในสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ ไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ไหนก็ตรวจเช็คได้ โดยเข้าเมนูตรวจเครดิตบูโรที่หน้าจอหลักของ MYMO แล้วเลือกประเภทรายงานข้อมูลเครดิต หรือรายงานข้อมูลเครดิตพร้อมคะแนนเครดิต ซึ่งค่าบริการนะคะจะหักจากบัญชีเงินฝากของท่านค่ะ จากนั้นนะคะเลือกรับเอกสารทางอีเมล ท่านจะรู้ผลเร็วภายใน 24 ชั่วโมงค่ะ แต่หากขอรับทางไปรษณีย์นะคะ จะได้ภายใน 7 วันทำการค่ะ อันหนึ่งในส่วนของการตรวจเครดิตบูโรนะคะ เป็นการเตรียมตัวก่อนไปขอสินเชื่อ ไม่ว่าจะกู้ซื้อบ้านซื้อรถ หรือขอบัตรเครดิตนะคะ ได้ตรวจดูว่าข้อมูลถูกต้องหรือไม่ค่ะ มีหนี้ที่ไม่ใช่ของเราอยู่ในบัญชีตัวเอง หรือมีประวัติการค้างชำระ ถ้าข้อมูลไม่ถูกต้องนะคะ ก็สามารถขอแก้ไขได้ค่ะ หรือต้องการตรวจดูว่ามีสถานะปิดบัญชี ยอดหนี้เงินกู้ที่ต้องตรวจเช็ค เป็นศูนย์หรือยังนะคะ หลังจากที่เราชำระหนี้หมดแล้ว รวมทั้งยังได้ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลที่อยู่เป็นต้นค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลายท่านนะคะมีแอป MYMo อยู่แล้วนะคะ แล้วก็วางแผนที่จะกู้สินเชื่อต่างๆ ท่านสามารถเข้าไปตรวจสอบเครดิตบูโรกันก่อนได้เลยค่ะ ว่าผ่านหรือไม่ หากท่านใดนะคะต้องการตรวจสอบแต่ไม่มีแอป MYMO แต่ได้เปิดบัญชีกับธนาคารออมสินเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านต้องไปทำการเปิดแอป MYMO กับเจ้าหน้าที่ธนาคารให้เรียบร้อยก่อนค่ะ จึงจะดำเนินการตรวจสอบผ่านแอป MYMO ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องมาแจ้งข่าวสารให้ทราบกันเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เวลาทางช่องลงคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้รับทราบก่อนใครค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ